สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า พอเราถักไหมพรมมาสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะมีเศษไหมพรมเหลือเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาป้าซื้อไหมพรมมา ป้าจะได้เชือกฟางแบบเนี้ยเขามัดไหมพรมมาเต็มเลย ป้าก็จะมีเยอะแยะไปหมด ป้าก็คิดว่าป้าจะเอามาทำอะไรดีเนาะ ก็ได้ไอเดียหนึ่งอย่างนะคะ ก็เวลาไปเซเว่นเขาก็ไม่แจกถุงแล้วเนาะ เราก็มาทำกระเป๋าผ้าไว้ใช้กันดีกว่า เริ่มเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นก้นก่อน เราเริ่มจากก้นก่อน ป้าก็จะเอาสีเข้มๆที่มันไม่เปื้อน ก็น่าจะเป็นสีแดงนี่แหละเนาะ ขึ้นต้นกันเลยค่ะ ป้าก็จะใช้ไหมสองเส้น แล้วก็เข็มเบอร์สี่นะคะ สี่ทับศูนย์ ไหมสองเส้นนี้ก็จะเท่ากับไหมสี่พายทั่วไปอะค่ะ เท่ากับไหมกลุ่มนี่แหละ เพราะว่าไหมของป้ามันเป็นไหมเส้นเล็ก สองเส้นเท่ากับไหมสี่พายหนึ่งเส้นนะคะ ก็ขึ้นต้นไปก่อนโซ่ ห้า แทงที่โซ่แรก ดึงไหมขึ้นมา โซ่หนึ่ง แทงลงในวงกลม x แปดครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หลักการถักจะเหมือนกับเราถักกระเป๋าวายูนะคะ แต่ว่าจะไม่มีลายอะไรที่มันยุ่งยากนะ เพราะว่าเราจะใช้สีของไหมพรมเศษๆของเราเนี่ยค่ะ ให้มันสวยไปเอง แต่ว่าวิธีทำจะคล้ายๆกัน โดยเราจะใช้เชือกฟางเนี่ยแทนไหมดามค่ะ เราไม่ต้องมีไหมดามนะ เราใช้เชือกฟางดาม เริ่มต้นจากหลักนี้เลยค่ะ แถวที่สอง หลักแรกเราขึ้นต้น X ไปแล้วแปดครั้งนะ ก็เอาเชือกฟางมาวางไว้ข้างหลัง แล้วก็แทงลงไป ปีนเกลียวขึ้นไปเลยค่ะ ก็หลักแรกของแถวเมื่อกี้นี้นะคะ หลักแรกของแถวหนึ่ง เราก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ทำ F เอ้ย ทำ X สองครั้งค่ะ บนหลักเดียวกัน ก็จะเป็น V นั่นแหละ X สองครั้ง บนหลักเดียวกัน หนึ่ง x สอง x หลักต่อไปค่ะ หนึ่ง x สอง x เราจะเกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังก็ได้นะ เพราะว่าเรามี มีเชือกฟางสำหรับดามแล้ว เส้นหลังก็ตรงเนี้ย โซ่ โซ่หนึ่งเนี่ยมันจะมีหลักหนึ่งด้านบนมันจะมีสองเส้น เส้นหน้ากับเส้นหลัง ถ้าเราทำเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังมันก็จะได้แบบนี้ เส้นหน้าที่เหลืออยู่มันจะเป็นเกลียวเกลียวกันไป ลองดูนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะบางกว่าอันนี้นิดนึงนะ อันนี้จะได้ลายหนากว่านิดนึง แข็งกว่านิดนึง อันนี้จะอ่อนกว่านิดนึง แต่ว่าไหมดามจะช่วยให้แข็งขึ้น แต่ป้าจะใช้แบบลงทั้งสองเส้นเลยค่ะ เพราะป้าจะไม่ ไม่ ไม่เหลือลายเกลียวไว้ ไม่เน้นที่ลายเกลียว แต่ว่าจะเน้นที่สี เดี๋ยวมันสีมันเยอะๆ เดี๋ยวมันจะสวยไปเอง ถ้า ถ้าสีเรียบๆ เราจะเห็นลายเกลียว แต่ถ้าสีเยอะๆ แบบของป้าเนี่ย สีมันจะเยอะเลย ป้าก็คิดว่าไม่ต้องมีลายก็ได้ เรียบๆไปเลยค่ะ แล้วตรงไหมดามก็ดึงปลายมันขึ้นมาค่ะ นี่ ดึงให้มันอยู่ตรงปลายพอดีให้มันอยู่ด้านใน เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆถักไปแล้วก็เก็บไหมดามไปด้วยเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ X สองครั้งบนหลักเดียวกันไปแปดครั้ง เท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบแล้ว ต่อไปแถวที่สาม เดี๋ยวป้าจะทำตำหนิไว้หน่อยนึงนะ คนที่นับแถว แต่จริงๆเราทำแบบวนๆเราไม่นับแถวก็ได้ แต่ทำตำหนิไว้นิดนึง เอาไว้ให้ดูสำหรับคนที่มือใหม่นะคะ เราก็เริ่มแถวที่สาม แถวที่สาม ลงหลักแรกไป หลักแรกเราก็ลงเป็น x x ธรรมดา หลักที่สองก็เป็น v อ่า ตำหนิก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น แล้วก็ต่อไปก็เป็น v x สองครั้งบนหลักเดียวกัน double x สามก็เป็น x x หลักที่สี่ก็เป็น v x v x v สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ x x สองครั้งบนหลักเดียวกัน x x สองครั้งบนหลักเดียวกัน x x สองครั้งบนหลักเดียวกัน เนี่ยปกติถักเฉพาะไหมพรมเนี่ยมันจะไม่แข็งแบบนี้นะคะ พอมีเชือกฟางมาดามด้วยมันจะแข็งขึ้นนิดนึง เหมาะสำหรับทำกระเป๋าอยู่นะ ครบรอบแล้วนะคะ พอแถวต่อไปก็เป็น สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ เมื่อกี้ x หนึ่ง เอ็กซ์ วี คราวนี้ สอง เอ็กซ์ วี หนึ่ง x สอง x แล้วก็ v หนึ่ง x สอง x แล้วก็ v เวลาขยายมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอถึง เดี๋ยวพอถึง แถวที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนี่ ต่อไปพอถึงแถวที่ห้า คือพอมาถึงสัญลักษณ์ตรงนี้ปุ๊บ เราก็เพิ่มจากแถวนี้ สอง เอ็กซ์ วี ต่อไปก็เป็น สาม เอ็กซ์ วี สี่ เอ็กซ์ วี อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ งานที่เป็นวงกลมเนี่ย มันก็จะขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็หัดถักได้นะคะ ก็จะเป็นลายพื้นฐานเลย ใช้ X อย่างเดียวตลอดทั้งใบ ป้าผ่านรอบมาแล้วนะคะ หนึ่งรอบก็เปลี่ยนเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V แล้ว สาม เอ็กซ์ แล้วก็ X สองครั้งบนหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สาม เอ็กซ์ แล้วก็เราจะดูที่หลักข้างล่างก็ได้ V มันจะตรงกัน เราไม่ต้องนับไม่ต้องท่องเลยก็ได้ เราก็แค่ถักไปพอมาเจอตัว V เนี่ย ข้างล่างเห็นไหมคะ แถวนี้มันคือ V สอง เอ็กซ์ เนี่ย X ที่สองเราก็เติม V เข้าไป เติม X เข้าไป หนึ่ง X มันก็จะเป็น V ที่ตรงกัน พอไปแถวต่อไปเราก็มาเพิ่ม V ไว้ตรงหลักนี้ มันก็จะตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ความกว้างของวงกลมเราเนี่ยก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ป้าก็จะไม่ค่อยนับอะ ป้าก็จะดูนี่แหละ ดูตรงข้างล่างเป็นหลัก ป้าก็จะถักไปเลย เพราะว่าบางที ไม่ใช่บางทีอะ ปกติถ้าป้าถักอะไรป้าจะฟังเพลงหรือว่าดู ดูละครไปด้วย ดูข่าว ดูอะไรก็ช่างป้าดูไปด้วยอย่างเงี้ย ก็จะจำลายเอา ทีนี้ถ้ามัวมานับ มันจะหลงหลงลืมลืม ป้ามัวแต่ไม่ใช่หลงหลงลืมลืม ป้ามัวแต่สนใจละครอย่างเงี้ย มันจะดูละครไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยนับ แล้วก็ถักถักถักไปพอมาถึง พอมาเจอ V แล้วก็อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย นี้ เนี่ย พอมาเจอ V X ที่สอง V หนึ่ง X หนึ่ง เราลงไปแล้ว X ที่สอง ป้าก็จะเพิ่ม V ลงไปตรงนี้ บางที่เบิง เบิงหนังติดพันกับเบิงไปเบิงไปก็ถักเลย ไปกับมานั่งลือออกอีกคือเก่า <laughs> ถักหมวกถักอะไรก็ช่าง ถ้าดูหนังเพลินๆแล้วพิษโลด ต้องมานั่งลืออีก ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ไปเรื่อยๆเลย ป้าถักมาได้ขนาดประมาณนี้แล้วนะคะ ใหญ่มากอยู่นะ เนี่ย สองฝ่ามือเลยแหละ ป้าก็กะว่าให้มันใส่ iPad ได้ ใส่ลายนอนได้อะนะ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ขนมได้บ้าง <laughs> มักซื้อขนมนะ ไม่ใช่เวลาไปไหนมาไหนอะป้าชอบเอาไหม พวกไหมอย่างเงี้ย ใส่ไปในกระเป๋าด้วย แล้วก็มีเข็มพกไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่ชอบไปนั่งรออะไรนานๆ ถ้าเผื่อได้นั่งรอก็จะนั่งถักไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรก็ทำเพลินๆ คือถ้านั่งเฉยๆอะมันเบื่อ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นี่ที่เราทำตำหนิไว้ป้าย้ายมาจากตรงนี้นะ ตรงเริ่มต้นแถว จับแรงไปหลุดเลย ป้าก็จะเลิกเพิ่มแล้วนะ ป้าก็จะเอาประมาณนี้ เนี่ย ป้าเพิ่มมาตลอดนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพิ่ม เป็น V V V เนี่ย แปดครั้งมาทุกรอบเลย เพิ่มมาเรื่อยๆ ก็จะจะได้เป็นแผ่นแบบนี้ ป้าก็พอแล้ว พอพอแล้วเนี่ย ก็แค่หยุดเพิ่มง่ายๆเลย พอถักเนี่ยถึงตรงนี้มันต้องเป็น V ใช่ไหมคะ เราก็ไม่เพิ่ม V แล้วนะ คราวนี้ก็ X ไปอย่างเดียวเลยค่ะ บอกแล้วอันนี้ง่ายมากลายพื้นฐาน เพียงแต่มันจะใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยแต่ละหลักมันจะขยับไปนิดเดียวนิดเดียว แต่ว่า มันแน่นดีค่ะ ดูดิ มันมีความแข็งระดับหนึ่ง มัน มัน มันแข็งเพิ่มขึ้นเลยแหละ มันแน่นดี อันนี้ป้าเอาไอเดียมาจาก เวลาถัก กระเป๋าวายูอะนะ สมมุติเราถักสามสีใช่ไหมคะ สี่สีสามสีเนี่ย เราใช้เส้นหนึ่งสีหนึ่งเนี่ย อีกสามสีมันจะเป็นไหมดามอยู่ข้างในใช่ไหม แล้วไหมดามนั่นแหละ มันทำให้กระเป๋าแข็ง ป้าก็เลย เอ๊ะ การที่เราเอาไหมพรมเนี่ย ไปดามไว้ ถ้าเป็นไหมแพงๆ มันก็อยู่ข้างในอะเนาะ มันมองไม่เห็น ทำไมเราต้องเอาไหมแพงด้วย พอดีมีเชือกฟางเนี่ย ที่เขามัดของมาเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ป้าก็เลยคิดว่าเอา เอาไหมดามเนี่ย เอาเป็นเชือกฟางก็ได้ แล้วไหมที่ถักเนี่ย เราก็ค่อยใช้ไหมพรม นี่ผ่านตรง V แล้วนะคะ ผ่านตรง V แล้วก็เลิกเพิ่มเลยนะ ก็แค่ X ไป คราวนี้ก็จะ X ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมา เราก็จะใช้นี่แหละ ป้าก็จะใช้เศษไหมเนี่ยแหละนะคะ มันก็จะมีแบบ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย น้อยมากๆก็มีเนี่ย เหลืออยู่นิดนึงก็จิ๊ดนึงเนี่ย ป้าก็จะเอามาทำให้หมดเลยค่ะ โดยป้าจะใช้สี น้ำตาลเข้มนี้เป็นเมนด้วยนะ ผสมกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เวลาเปลี่ยนสีใหม่เรามัด ง่ายๆเลยนะคะ ต่อแบบนี้เลย ต่อเป็นปมอย่างนี้เลยง่ายๆเลย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะ เนี่ย เพราะว่าลายนี้เราสามารถเก็บปลายไหมได้ไง เราก็แค่จับปลายไหมไว้แล้วเราก็ ควักสีใหม่ขึ้นมาเลย แล้วเราก็ลงต่อ แล้วก็ทับปลายไหมไว้ข้างในเป็นไหมดำไปด้วยกันเลย ลายนี้มันสามารถเก็บได้ เพราะฉะนั้นเวลาจะมัดปมเนี่ย ต่อได้เลยค่ะ ต่อ ต่อสีไหนก็ต่อได้เลย ต่อง่ายๆไปเลย ไม่ยากนะคะ เนี่ยก็ทำไปเลย แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนสี ตรงไหนอีกเนี่ย ก็เปลี่ยนได้เลย เราก็แค่ตัดออก ตัดไหมออก แล้วก็เปลี่ยนมัดสีใหม่เข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวหลุด เพราะว่า ปมไหมมันจะอยู่ข้างใน เราสามารถเก็บได้อยู่แล้ว เนี่ย พอถักถักไปสักพัก พอมาถึงตรงนี้เราอยากเปลี่ยนสีใหม่ เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ได้เลย ง่ายๆ ถักไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย